ทำอะไรก็ดีไปหมดตอนนี้ครับคริสตัลพาเลซสร้างสถิติสโมสรไร้พ่าย สิบเก้า เกมติดนะครับ โอ้โห ล่าสุดเมื่อคืนก็ถือว่าชนะดินาโมเคียฟไป สอง ประตูต่อศูนย์ในศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับคริสตัลพาเลซสร้างสถิติใหม่ของสโมสรด้วยผลงานไร้พ่าย สิบเก้า เกมติดต่อกันรวมทุกถ้วยทุกรายการครับ หลังเมื่อคืนนี้ชนะดินาโมเคียฟ สองศูนย์ ในรายการยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ เมื่อประมาณหนึ่งปีที่แล้วคริสตัลพาเลซอยู่อันดับที่ สิบแปด ในพรีเมียร์ลีกแล้วก็ปราศจากชัยชนะนะครับหาชัยชนะไม่เจอ ตอนนี้ The Eagle หรือว่าคริสตัลพาเลซคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพแล้วก็อยู่ในช่วงที่ไม่แพ้ใครยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีนะครับหลังคว้าชัยชนะนัดแรกในยุโรปที่น่าจดจำในเกมเยือนดินาโมเคียฟเมื่อคืนครับถ้วยคอนเฟอเรนซ์ลีกนะฮะ ตอนนี้คริสตัลพาเลซของโอลิเวอร์กลาสเนอร์ฟอร์มร้อนแรงไม่แพ้ใครมา สิบเก้า เกมคริสตัลพาเลซอยู่อันดับ สาม ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษณเวลานี้แล้วก็เป็นทีมเดียวที่ไร้พ่ายด้วยผลงานชนะ สาม เสมอ สาม โดยครั้งสุดท้ายคือต้องย้อนกลับไปวันที่ สิบหก เมษายนนะครับที่แพ้ต่อนิวคาสเซิล ศูนย์ประตูต่อห้า ทีมของโอลิเวอร์กลาสเนอร์นะครับเอาชนะลิเวอร์พูลในวันเสาร์ที่ผ่านมาเทียบเท่าว่าสถิติไม่แพ้ สิบแปด นัดติดต่อกัน ซึ่งครั้งสุดท้ายที่พวกเขาทำได้คือระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ภายใต้การคุมทีมของเบิร์ดเฮดนะครับและพวกเขาทำลายสถิตินั้นด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมในการลงเล่นนัดแรกรอบลีกเฟสทั่วยุโรปครับ แม้ฉะนั้นของวานาโซชาถูกไล่ออกนะครับหลัง แดเนียลมุนยอสแล้วก็เอ็ดดี้เอ็นเคเทียยิงประตูได้นะฮะ โอลิเวอร์กลาสเนอร์ก็กล่าวหลังเกมเมื่อคืนครับบอกว่า พวกเขากระหายความสำเร็จและมีความทะเยอทะยานสูงมากแน่นอนเราต้องการผลักดันพวกเขาต่อไปและมันง่ายมากที่จะรักษาสมาธิให้สูงไว้ เราเคารพดินาโมเคียฟอย่างมากดังนั้นการเล่นนอกบ้านโดยเริ่มต้นด้วยชัยชนะพร้อมสามแต้มในคอนเฟอเรนซ์ลีกจึงเป็นเรื่องที่ดีมากทุกการแข่งขันล้วนเหมือนกันมีความสำคัญเท่าเทียมกันและนี่ก็คือสิ่งที่เราต้องการให้ดำเนินต่อไปในแต่ละเกมและทำผลงานให้ดีที่สุดในทุกๆเกมนะครับโอ้โห ฟอร์มสุดๆนะครับ ตาบี้ตาบันสุดแหลกนะสำหรับทางคริสตัลพาเลซตอนนี้ทำอะไรก็มั่นอกมั่นใจไปหมดนะครับ โอ้ไร้พ่าย สิบเก้า เกมติดต่อกันทุกถ้วยทุกรายการนะครับลิเวอร์พูลผมก็ตบมาแล้วอ่ะพี่นะครับอย่างเงี้ย สุดยอดจริงๆ โอ้จัดไปครับสำหรับคริสตัลพาเลซครับ